สบายดีพี่น้อง มาแล้วก็กินข้าวแล้ว
สบายดีพี่น้อง
แล้วก็มาต่อ มาฮอดอันเซโนเพราะว่าคุณยายฝากเงินมาแปดร้อย
แหม บุ
ให้เด็กๆสี่คนนะสั่งคนละสองร้อย
ก็นั่งโบราณ
ซื้อขนม
ขอบคุณอะไรเด้อคุณยาย
ขอบคุณ จ้า
โตโน่มา
อ่าปกติมาลำลังหมู่เลย
จีโน่ มังกร มินนี่ หนูน้อย
ขอบพระคุณจ้า
เดี๋ยวมานั่งสิ
ไว้ดีๆ ถือดีๆ แว่นนั้น
อ้วกมาเฮิงเดี๋ยวได้เตะก่อนนะ
<coughs>
นี่ยัง สบายดีปะลูก สบายดีพ่อลูก นั่งอยู่บ้านนั่งอยู่
สบายดีปะลุง
ย่อยแล้วมันเลย
บ่เฮิงกูว่า
เอามาอยู่ที่ไหนไหมไม่เตะ
น้อยไปเอิ้นน้องมึงออกมา
แว่นตา มังกรมาหาผู้สาวดี
จักกูสิเป็นจั่งใดเด้อกินปลาหมึกอัน
เจอมา
ขอบคุณคุณยายมากๆเด้อ ขอบคุณคุณยายหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
เพลียขนาดเลยคือสิหลับคักมื้อนี้ มื้อวานบ่ต้องอาบน้ำนอนโลด
ล่างจีนได้เลยบ่อาบบ่ได้
มื้ออื่นเดี๋ยวพ่อไปปากช่องแล้วมาก่อนจั่งสิพาไปส่ง
จากเมื่อ จากเมื่อ
อืม เพราะว่าสูบเงินพ่อไปหลายแล้ว
สู้ไปแม่นสู้ไปได้ได้พี่น้องเสื้อผ้าก็บ่ได้ได้กิน
เออกิน
กินกล่องละเจ็ดสิบแปดสิบ
หญิง
ปลาหมึกไข่ไม่มี
อืมเสื้อผ้าน่ะบ่ซื้อให้แล้ว
มาเร็วน้ำเร็วเร็ว
<coughs> ไปเลือกเอาขนม คนละสองร้อย
ไปดิพี่น้อง
ขอบคุณค่ะคุณยาย
ขอบคุณค่ะคุณยาย
คนละสองร้อยมาหามาขนมสองร้อยโอ้ย
เป็นหวัด ตานางบ่
เออ
เออหูดังตันแล้วจะ
ไปลูกนะแม่เอา
มาเอาขนมเอาขนมลูกเอาขนมมาทำเอายัง
ยุ่มยุ่มยุ่มมา
อืม
ยุ่มมาก่อน
อย่าลืมเด้อ
อ่ะทุกอย่างใส่เลยเฮ้ย
เรื่องมาเรื่องมาที่สหาย
เราอยากมาก
นะครับมา
เออไปเรื่องมามันยังใส่
ปัจจัยมากันจริง
เออเอาโลดพอละสิบ
ใช่คอยนี่ปู้กินแต่ของมีระดับ
อิหยังอันนี้
โอ้เพราะอะไร
ของไผวะ
แม่บอกเลยว่าย่างลงแล้วนั้น
เยลลี่นะ เยลลี่เยลลี่
มันมาเสื่องว่ะ
อืม
เอามาวางไว้
แหงความแหงความกินของมัน
มาต้องพวก
เอาห่อหน่อยให้น้องให้น้องกินน้ำนะ
เอาโนเอาน้อยๆนะโนอย่าไปเอา
มันสิเสียนะเนาะหาไก่เดี๋ยวเอาบ่
เดี๋ยวได้อะไร
พักก่อนพักก่อนเอา
ไม่ใช่ที่เดี๋ยวเราเอ่ยว่า
เอา
ไม่หัว
อย่า
สามสิบ
นะเฮ็ด
ไหนลูกเอาอีกเลย
ไม่เอา
จ้างน้อยเราจะไปกินบ่โน่
เออเออ
เออ
อะไรโดนเท้านะครับ
นะ
นี่
ไดโนเสาร์นะเบิร์ดเลือดห่อใหญ่
สามสิบ
มาพออุ้มมามา
ห่อเดียวเลย
อย่าเล่นเออบักละ
ห่อใหญ่เด้ห่อน้อยก็มีหั่นน่ะ
เอออยากได้วัสลีนท่าหนาอีกเออเอาไป
วันเราก็มีว่าเลยไม่แดงเสาหน่อย
เอาไปแม่เอาเลยเด้อนี่
นี่คุณ
โอ้ยลูก
นี่นี่
นี่
ข่อยพูนป้า
ป้าลายช็อกโกแลต
โอ้
มึงก็
เออ
เนี่ยน่ะอยู่ล่าง
เอานี่ท่าหนาเด้อนี่เด้อ
โอ้ยวุ่นวายมาก
อยากเอาท่าหนาเด้อนี่อันนี้พอ
เห็นบ่ล่างลุ่มนั่น
เอารถเอารถลูกเอาไปท่าหนา
หนูนะบอกมือนะมันแหลนมาในหนูน่ะ
บอตัวนั้นบอเอาได้ตัวนั้น เออท่าหนามามามายกกระบอกก่อนโอ้ยมัน
น้ำมันมากินซะ
เหยียบของเขาเอื้อย
เอาแต่ขนมพอแล้ว
มา
มันใหญ่เหมือนกัน
โอ้ของลูกข่อยยันเลยยกนะลูกอีกนะ
มีแต่ห่อ มีแต่ห่อใหญ่ได้นี่นะ
หัวใหญ่บ่ตุลุ่มบ่
เออ
คุณว่าไง
บอบอบอแม่จะตามมาเอาไป
ไปฟ้าออกดีกว่าใครก็ดู
ไปก่อน
เด้อ
เบิดแล้ว
เอาหนังเรือห่อหนึ่งในเสาร์นะ
เนื้อห่อเดียวนี่
เลยเอายังไงล่ะ
ตัวได้ของลูกนะ
เอาในที่กูหมักกิน
นี่นี่นี่มันเลยเลยเนาะของมึง
โอ้ยเพลียเด้อยากนอน
เลยละ
เอามาม่าบ่มาเนาะ
ไปเหยียบขี้ไก่อู้
กินอย่าง
กูหลุดสร้างไก่
อยากนอนเด้เพลียเด้
สองห่อมาพอสิน้ำให้
อย่างละหาบาทเท่านั้น
เป็นข้าวหาบ่เลยนะหาสิบแปดสิบเก้าสิบ
ไปเหยียบขี้ไก่นะ
หนึ่งร้อย
หึ
ร้อยสิบร้อยเศร้าร้อยเศร้าหาเลยเจ็ดสิบหาเลยเจ็ดสิบหาเนาะเอาเนี่ยอันนี้ก็เศร้าหาสิบ
โอ้ว่าไอ้เพียบ่มักกิน
หนึ่งหา
อืม
ห้าสิบแปดสิบ
จับเอาไว้อะ
อืม
เก้าสิบ
อืม
หนึ่งร้อย
อืม
ร้อยสิบ
อืม
ร้อยยี่ร้อยยี่สิบห้า
แพ้ของอีโน่ของอีโน่หา
ร้อยยี่สิบห้าเลยเจ็ดสิบห้าท่านเจ้ามาม่าแล้วก็เจ็ดห่อกับหานมหาบาท
สาม
เอามาอีก
สองสี่ห้า
เอามาอีกสี่
สิบห้าสามสิบสี่สิบห้า
มากกล้อง
เออขนมหาบาทไม่เห็น
ยังเหลือสามบาทเนี่ย
ชาบัต
นี่บ่เฮ้ย
ได้อ้วนได้ ไปเอานั่นไปเอามาม่าหกนั่นนั่นน้อย
บ่พอแล้วยังอีกหน่อยนะ
เอ้ยเหลือสามบาท
ไอ้จริงน้ำสปายเท่าไหร่
มันเขามียี่ห้อแท้ซาวอันนี้
หก
ฮะ ไปหน่อยนะ สามบาทมาเลย
หวยนมมันจะเกินนะเว้ย เกินแล้วได้ไหน
เกินนั่น
ให้เอาเลยนะ อันนี้หาสิบเนาะ
โอ้ก็คือกันบ่
หาสิบ
ไปดิ
เก้าสิบ
คือกันบ่
เก้าสิบ
อันนี้เนาะคือกันเนาะ
อันหนึ่งร้อยเนาะ
กูดิ
ร้อยสิบ
อืมอ้วน
ร้อยเก้าร้อยสาม
ห่วย
ร้อยสี่
พอดีแล้วอีเธอบอกมาว่าว่าอีกเลย
ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าสองร้อยเนาะ
อือ
สองร้อยสิบบาท นับใหม่
อันนี้อันนี้หาสิบ
ห้าสิบ
หก
อ้วนไปเอามานะของมึงนะอ้วนมึงยังมันโลโลเลยเลย
เจ็ด แปด เก้า
ยังบ่ได้พอโล
สิบหนึ่งร้อยได้เลยเฮ้ย นั่นแหละวะ เอากันก็หาสิบมันก็หาสิบก็ร้อย
เก้า
เออเออ
หนึ่ง
สามสิบสี่สิบ
ร้อยหนึ่งวะ
เออ
สิบ เก้า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
เอามา
แปดสิบ เก้าสิบ
เออพอดี เอาลงมาได้ไหม
อันนั้นทงอันนั้นน่ะทงอัน นี่นี่ก็ได้นี่นะ
คือบ้านไหน
นี่มันหน่อยไปบ่
มันหนีบ่แล้วจะถืออร่อยหนึ่ง
ขายบัตรให้เอื้อยนะแม่
อืมอร่อย
โหสอนเอื้อยขายบัตรแหน่เอ้ยซื้อบัตรแหน่ซะ
เอามา แล้วคือจะไป สองลูก
มานั่งงามๆไหมโน่
บักน้อย
มาแต่เด็กแต่เด็ก
น้อยน้อยน้อยเอาพี่น้อย มาขอบคุณคุณยายเลยลูก
อืม
มา
อร่อย
ไว้ไว้
ขอบคุณยายนะลูกขอบคุณคุณยายนะลูก
แล้วเทียมากเลยนะข่าวดีอีกเสือก็ได้
ขอบคุณคุณยายลูก
อยู่อยู่เบิดมือ
เอาไป
ว้า
เอาไปหน่อย
ไม่ออกเลยนะไปเอาของกันมา
เอามาอีกหน่อย
ได้
ก็จะใส่
อ้วนไปหามามันยังบ่ได้พอของเจ้านั่น
แล้วบ่
เอามาหามาเห็นก็ได้หาก็ได้สามสิบบาท
ของย้ำบ่พอ
ไปไหน
โน่เจ้าเจ้ามันคือว่าเขาเขาจะดี
อ้วนนะบ่ลูกอมนี่นี่ไปเอาไปทงเลย
เหลือมา
ของไอ้ของไอ้
มาลูกขี่ไก่หน่อยหน่อย เอีย
เอ๊ะ
เอาอีกหน่อยพอดีมาเป็นยังไง
โอ้
ยังไง
เอาเดี๋ยวตรงนี้เอา
เอีย
เรื่อง
ลิลิ คอยคอย
ทิศทิศ ไปแล้ว
คอยเด้อลี่ขี่ไก่ นั่งลง
เอ้ย
โอ้ เห็นขี้ไก่แล้วไปลี่
เออพี่น้อง ไปใส่
ออกมาออกมาจ้ะ
สามร้อยรอบ
อย่าเล่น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 
พอแล้วพอแล้วอ้วนนะ
ยัง
ผมเป็นคน
ยัง
นี่นะมันชอบกินขนมกระกอบแกงเนี่ย ขากลมขาไก่นะ
พี่น้องว่าอหลีแบบ อันที่เพลียเนี่ยบ่แม่นเพียงในเพลียเบิดเงินหลายมื้อนี้ มีแต่ซื้อกินโดยเฉพาะ
อ๋อถ้ากินอย่างเดียว
เราได้อันนั้น เราได้ส้ง
บ่ได้ยังมัน
เราได้กางเกงตัวหนึ่งกางเกงขาสั้นตัวหนึ่ง
แปลมาอวด
เดี๋ยวได้ขาไก่กินมันเลยปอกปอกปอกแป้งมันจะกินนี่นะ
อืม
ใส่ เก้า
ของในห้างบางอย่างก็เบิด มื้ออื่นสิได้ไปซื้อมาเดะนี่ เบงเบง โอวัลติน อือฮึ กาแฟนะ
โลหน่อย
กาแฟน่ะแสนสี่สิบเห็นในเซเว่นมื้อนี้นะ
โอ้
ถุงละแสนสี่สิบกาแฟน่ะเดะซาวเจ็ดซองนะเนสนะเนสสีแดงนะ
อืม
แสนสี่สิบมันจั่ง จักบาทวะ สองร้อยพู้นเนาะ
อืม
คันหกหกสิบอั่น
อ้วนขนมแบบ
หกสิบสามก็เท่าใด
เอามาสีแดงเลย
สองร้อยสองร้อยกว่าบาทพู้ป๊า
นี่นี่นี่
ไม่ได้ห่อ
พอดี
น้อยมาเด้อน้อย
ลามาขอบคุณคุณยาย
นะครับ
ไปไปนะน้ำมันนี่
มานี่
เอามาไก่นะ
คนละยังไม่ใจเนี่ย ไปไว้ลูกขอบคุณคุณยายเร็วๆไอ้คน
นะแม่
ขอบคุณครับคุณยาย
เร็วๆนะ
หนาบาเห็นกระดำหรือ
มาเด้อมาเด้อ
มาพี่ลูกมาพี่ ขอบคุณครับเร็วๆ
ขึ้น มานางน้ำเอื้อยมีนเอื้อยมีนสิเมื่อปลาแล้ว
เนื้อปลามันก่อน
ไปหาพี่เดี๋ยว
เอื้อยมีนสิเมื่อปลาแล้ว
มาแล้วนะมีมีมีบ่
เร็ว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 
เนื้อปลามันก่อน
มา
อ่ะน้ำน้ำน้ำอ่ะ
หมด
เร็วเร็ว
มาลูกมาขอบคุณคุณยายก่อนนี้นะบอกคนเก่งโอ้ย
ลูกบุกบุเข้าไปนี่
ได้ถูท้าถูท้าบอกให้เมถูท้ามาบอกมันนี่ถูท้ามาแล้วมันนี่
สวย
นางลง ไม่เอาค่ะ
นี่กี่ไก่นี่มึงไปดิ
เอออีอ่ะกี่ได้เด้
เอ๊ะ
ขอบคุณคุณยายด้วยครับ
เอา ขอบคุณคุณยายน้ำน้อย
ฝากเงินมาซื้อ
คุณ
ละลายเด้
ยายขอให้ร่ำ
อ
แกว่า คือทำกันเบิด
เอาก่อนก่อนก่อน
อ่ะ
ขอบคุณครับคุณยายก็ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย
ครับ โน่นะ
ขอบคุณ หลายๆเด้อ
คุณยาย
คุณยาย
โอ้ยโน่
ที่
เออ
ที่ซื้อขนมให้น้องจน
เดี๋ยวยังอย่างหัวที่ว่า
เนาะ ได้กินขนมแล้วบ่อยากกินมะกอกนะบ่ หึ
ขอคุณยายอยู่ดีมีแห้ง
มันเพชรนะลูกนะบอกเอา
ดึงออกไปเรียบร้อย
ยายมีแห้งเด้อความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ
เพชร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 
อ่ะแม่ลูก
ครับลูก
ปลามาอีกเลย
มันบ่อยู่เลย
เอามันเป็น
โตโน่ก็สิอยากกินอั่น มะกอกเพิ่มเด้อคุณยาย
บ่เอาแล้ว
โอ้คือคือจ้า ขอบพระคุณอะไรเด้อคุณยายเด้อที่เมตตาเด็กๆอยู่ดีมีแห้งเด้
นี่นั่งลง ยายยาย บัดไปออกดีกว่า
อ
เออ
เฮงๆรวย
หัวคน
เข้ารูเร็ว
ๆจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณยาย ขอบคุณหลายๆครับ
แต่มาฝาก
สามสิบสี่สิบ
แปด
น้อง
ห้าสิบ
ร้อย
โอ้ยอะไรห้าสิบบาทหนึ่งพันเงินร้อยห้าสิบหาเงิน
แต่เงินน่ะยังถอนบ่ได้คุณยาย
เนี่ย
ก็คือที่เราแจ้งไปก่อนหน้านั้นนั่นแหละ
เดี๋ยวขนม
ไปมื้อนี้ว่าสิกดเงินออกแล้ว เงินขายข้าวโพดมื้อนั้นนะ เงินก็ยังอยู่ในบัญชี โอ้ จักแม่นสาดเดะวะ
ไปไปเอาของเจ้ากัน
ตายโลดบาดนี้วันก็เบิด
ขอบคุณจ้า
บ่มีถุงเนาะ
กราบ บักอ้วนเมือ
เมื่อกระถอดฝาก